ข่าวอธิบดีผู้พิพากษาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับ ถูกประธานศาลฎีกาโยกย้ายไปประจำที่ศาลฎีกา เพราะมีคดีเกี่ยวกับการลวนลามทางเพศ บนขบวนรถนอนรถไฟกรุงเทพเชียงใหม่ ลวนลามทางเพศว่าอย่างนั้นครับ ทางศาลประธานศาลฎีกาท่านก็ย้ายมาประจำอยู่ที่ศาลฎีกาและแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลฎีกาไปทำหน้าที่อธิบดีแทน ตำแหน่งอธิบดีนะครับใหญ่โตมโหฬารให้คุณให้โทษตัดสินประหารชีวิต เกี่ยวกับทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนทรงไว้เป็นตราชูให้แก่สังคม เมื่อมีคดีที่โด่งดังอย่างนี้ ผมก็ตกใจครับ อย่าปล่อยให้เป็นเรื่องลอยนวลนานไปหายไปเลยนะครับ นิ้วไหนร้ายตัดทิ้งครับ คนคนนี้ไม่เหมาะสมจะเป็นผู้พิพากษาต่อไป ที่จะประสาทความยุติธรรมครับ เรื่องตัณหานะครับ ตัณหาไม่เข้าใครออกใคร ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ผู้พิพากษา หน้ามืดตามัว ยั่วกามา เป็นเฉกเช่น สัตว์ธรรมดา มนุษย์คน ผู้พิพากษาก็คือคนครับ คนไหนประพฤติตนไม่ดี ก็นิมนต์กลับไปอยู่บ้าน มีคดีความก็เอาออกซะครับ ผมเรียนกฎหมาย ผมอยากให้เพื่อนฝูงน้องนุ่ง เป็นผู้พิพากษาดำรงตนให้เป็นที่เคารพนับถือ ถ้ามีพฤติกรรมทางเพศอย่างนี้ อยู่ต่อไปไม่ได้นะครับ ขอบคุณประธานศาลฎีกาที่รวดเร็ว แต่อย่าหายนะครับ เรื่องนี้อย่าหาย เอ็งกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอก แต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผล จงอย่ากินสินบาทคาดสินบน เรามันชนชั้นปัญญาตุลาการครับ ขอบคุณครับ